สวัสดีครับ พบกับรายการ VGTH Card ที วี กันอีกแล้วนะครับอ่า วันนี้นะครับเราจะมารีวิวชุดใหม่นะครับ นั่นก็คือ วี จี ที G-TD03 แล้วก็ G-TD04 นะครับ เป็น ชุด ศูนย์สาม นะครับ เป็นแคน เนโอเนคต้านะครับ แล้วก็ ศูนย์สี่ จะเป็น อควอฟอร์ซ นะครับอ่าคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันที่ Neo กันก่อนนะครับ อ่าซึ่ง Neo นะครับ อันนี้เป็น ที ดี ที ดี แรกเลยนะฮะของแคนนี้นะครับ ก็ใช้โดยอันโจโทโคฮะนะครับ ก็คือนี่คนนี้นะฮะผมเขียวนะครับ ซึ่งตัวหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นอาชานะฮะก็อ่าตัวโปรดของใครหลายๆคนนะครับ อ่าแพ็กเกจใหม่นะครับ ผมว่าแพ็กเกจนี้สวยนะอ่า ดูสวยแหละแล้วการ์ดก็ดูสวยด้วยนะฮะเราจะมาดูข้างในกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าอันนี้ผมได้แกะมาก่อนแล้วนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยผมได้ทำการเรียงเป็นตัวรหัสไว้ ดังนั้นถ้าเห็นว่ามันแปลกๆ หรือว่าเห็นว่ามันเรียงแปลกๆเนี่ยก็คือผมเรียงมาแล้วนะฮะ ข้างในก็จะมีเป็นอ่า สำหรับชุดเริ่มเล่นนะครับ ก็จะมีคู่มือกับสนามให้ แล้วก็จะเป็นไอ้นี่นะฮะ แต่ถ้าเป็นชุด ที ดี เอ บี ที จะไม่มีนะครับ จากที่ได้สำรวจมานะฮะอ่า ปึ๊บเรามาดูกัน แล้วก็จะมาดูข้างหลังนะครับ ชุดนี้นะครับ ข้างหลังจะแถมการ์ด เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็ เอฟ ซี Foil เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบนะครับ ซึ่งผมรู้แล้วแหละนะฮะว่าเป็นอะไร ดังนั้นเราจะมาดูกันก่อนนะครับ ใบแรกนะครับ อัศวิน อัศวินทามิน เอฟนีเชียนะครับ เอฟนีเซีย อัศวินทามิน เอฟนีเชนนะครับ อ่า ก็จะเป็นของ Shadow นะครับ ซึ่ง skill เนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันทีหลัง นะฮะ ต่อไปนะครับ มังกรนินจาหกภพ เกดัตสึลากันนะครับ อ่า อันนี้ของอะไรวะ นุบาธรรมะนะครับ มา ต่อไปนะครับ มังกรทองคำสเกิร์ตพอยต์ดากอนนะครับ ของโกพลินนะครับ อ่า ใครที่เล่นโกก็มีตัวให้เล่นกันแล้วนะครับ แล้วก็ มีความสามารถที่ค่อนข้างเก่งด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะจะเป็นตัว สุ่มนะฮะที่เขาสุ่มให้มานะครับ อันนี้ผมได้เป็นหัวหน้าหน่วยฐานเสือแห่งดอกลิลลี่ขาวเซซิเลียนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นอ่ารับชมได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็อ่า อันนี้ก็จะเป็น นี่นะฮะ จะเป็นอ่าโปรโมทนะครับ ซี พี ศูนย์สอง จี ซี พี ศูนย์สอง นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะถามว่ามือผมเป็นอะไรนะฮะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าทำงานฝีมือแล้วพ่นสีและสีมันโดนที่นิ้วนะฮะ แล้วก็ล้างไม่ออกนะครับ นั่นแหละฮะ บอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะมีคนถามนะฮะ อ่ะ ต่อมาครับเรามาดูกันที่ตัวเด็กหลักกันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น สาวน้อยบุปผาแห่งดอกลานังคูลัสอาชานะครับอ่า อืมชื่อนี้อลังการมาเลยนะฮะ ให้สองใบนะฮะ ใบหนึ่งเป็นฟอยล์อีกใบหนึ่งไม่ฟอยล์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ซื้อสองกล่องก็เล่นได้ full นะครับ ถ้าไม่เอาหรู ต่อไปนะครับเป็นเกรดสี่ที่แถมมากับ พี ดี ซึ่งมี skill ที่ โอเคเลยนะฮะ สามารถใช้ ก็ใช้ได้ยาวๆนะฮะ นั่นก็คือ เจ้าหญิงบุปผาสี เจ้าหญิงบุปผาแห่งสีสันใบไม้ผลิอโบเลอานะครับอ่า อาจจะมีการอ่านชื่อติดขัดนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า อ่าชุดนี้เนี่ยตั้งแต่พอมันขึ้นภาคใหม่เนี่ยทำให้การแปลชื่อแล้วก็การทำความเข้าใจชื่อก่อนหน้า ผมทำให้มันเพี้ยนนิดนึงนะฮะ เพราะบางทีมันโอ้มันมันก็แปลแบบตรงเกินนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ Full Bloom Dragon นะฮะ อ่าก็จะเป็นตัว อีกหนึ่งตัวนะฮะที่เหมือนกับชุดสองชุดที่แล้วเหมือนกับ ที ดี สองชุดที่แล้วนะฮะนั่นก็คือตัวหมื่น แล้วก็เป็นตัวช่วยเอาไว้ยืนในเวลาคับขันนะฮะที่มันไม่มีก็สองใบ อันนี้แยกไว้ตรงไหนดีเนี่ย นี่แยกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่าเกียร์สามอีกหนึ่งใบนะครับ Jungle Lord Dragon นะครับ ก็จะเป็นเกียร์สามความหนึ่งนะฮะบวกสามพันเมื่อตีนะครับสี่ใบ ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวน่ารักนะฮะของแคนนี้นะครับสาวน้อยแห่งบุปผาเบ่งบานเซล่านะครับ ให้มันทั้งหมดสี่ใบนะครับแน่นอนว่าต้องสี่ใบอยู่แล้วน่ารักขนาดนี้ นะไม่ใช่ อ่า เดี๋ยวขอ ย้ายกล้องนิดนึงนะฮะ ปึ๊บอ่า อ่าโฟกัสนิดนึงนะฮะ ต่อไปนะครับ Grace Knight นะครับอ่าตัวตีหมื่น ตีหมื่นสองติด G Break นะครับ วางไว้ให้มาสองใบ ต่อไปเป็นตัวรับ boost นะครับ ตัวรับ boost นะฮะ Maiden of Gladiolus นะครับ สองใบอ่า ไม่ฟอยก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้แคร์ แต่ก็ใช้ยาวๆนะฮะต่อไปเป็นตัว S Special Intercept นะครับกีวีกีวีกีวี นะฮะโอ้ชื่อ ก็ไม่รู้ว่าของญี่ปุ่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเพราะว่า ผมไม่ได้ไปดูของญี่ปุ่นมาก่อนไอชื่อตัวเนี้ยแต่โอ้ชื่อก็นะฮะ อย่างที่รู้ๆกัน ต่อไปนะครับเกรดหนึ่ง ตัวยืน แปดพัน นะครับสาวน้อยแห่งการแตกหน่อไดแอนนะครับ สี่ใบแน่นอนว่าต้องสี่ นะฮะ แล้วก็ตัวตีหมื่นติด G Break นะครับ เอ่อ Coral Berry Square นะครับ Square อ่า ลิ้นพันเลยเมื่อกี้ อืม ต่อไปนะครับเปลี่ยนเป็นตัว boost หมื่นติด G Break นะครับ Gardener Elf นะครับอ่า แล้วก็จะเป็น พี จี นะครับ พี จี ที่แถมมาให้ไม่หงาย dam นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Orange นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเมื่อถูกตีบวก ห้าพัน นะครับ Maiden of อ่าชอช้างหรือซอโซ่วะ ชาวฟอชาวโฟลเดอร์นะครับ ชาว Maiden of ชาวโฟลเดอร์นะครับ อ่า สามใบนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเริ่มนะครับตัวเริ่มของชุดนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ สาวน้อยแห่งการรอคอยฤดูใบไม้ผลิโอชูนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยใส่สองใบใน deck หรือสามใบใน deck ก็ได้นะครับเพราะมันค่อนข้างเก่งเลยครับ ต่อไปเป็นคลินะครับ Maiden of Dimorphotica นะครับ สี่ใบนะฮะก็จะเป็นแบบสมดุลนะฮะ แล้วก็ ไอ้อะไรเนี่ย อุยย่า เทอร์นิปเหรอเดี๋ยวผมขออ่านใกล้ๆหน่อยนะฮะ อ๋อ เฮ้ยย่าโทนิปนะครับอืมมันเมื่อกี้มันอะไรมันเนี่ยอ๋อมันมันดึง อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยมันมันดึงไอ้เนี่ยไอ ไอหัวไชเท้าหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจนะฮะมันก็เลยเหมือนแบบเอ้ยย่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะฮะทำไมต้องมีหรือเปล่าด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น stand นะครับ Lavender Knight นะครับ ให้มาสองใบนะครับเพราะมีอีกสองใบนะฮะ ต่อไปนะครับ Fairy Light Dragon นะครับเป็น heal สี่ใบนะฮะแล้วก็จะเป็นอ่า stand มีความสามารถนะฮะนั่นก็คือ Maiden of Daybreak นะครับก็จะเป็น stand ที่มีความสามารถนะฮะ สวัสดีครับพบกับรายการ VGTH Card ที วี กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว G-TDศูนย์สี่ นะครับแคน อควอฟอร์ซ นะครับอ่า แล้วก็ยังไม่พูดมากนะฮะเราก็จะแกะออกมาดูกันเลยนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมได้แกะออกมาดูแล้วนะฮะแต่อันนี้ผมไม่ได้เรียงนะครับเพราะผมไม่ได้เอาไปจัด deck นะครับ ข้างในก็เหมือนกับชุดที่แล้วดังนั้นผมไม่ขอเปิดดูแล้วกันนะครับเราจะมาดูกันที่ของหลักกันเลย นะฮะไปไกลๆนิดนึง ข้างหลังนะครับก็จะเหมือนกันกับชุดที่แล้วนะฮะก็คือ เอฟ ซี สี่ ตัวนะครับแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเอาออกไปแล้วไอตัวฟอยล์ข้างหลังนะครับ อ่าตัวฟอยล์ข้างหลังที่ผมได้นะฮะของกล่องนี้ก็จะเป็น Maelstrom นะครับเป็นเกรด C นะเราจะมาดูกันที่ตัวหลักก่อนเลยฮะ อันนี้นะฮะเราจะไม่เราจะไม่รอช้านะเราจะไปอย่างเร่งรีบนะฮะเพราะว่า อ่า เดี๋ยวมีคลิปต่อมาตามหลังมาอีกนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะกินเวลาคลิปถัดมานะครับ อ่าตัวแรกนะครับผู้มีชัยเหนือพายุทาวาสนะครับ หลายหลายคนอาจจะเรียกซาวาสหรือทาวาสก็ได้นะครับเพราะว่าเสียงในญี่ปุ่นเนี่ยจะออกเป็นซาวาสนะครับแต่ว่าเสียงของอังกฤษเนี่ยจะเป็นทาวาสนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ อ่า ต่อมานะครับเป็นเกรดสี่ นายพลทหารเรือเกตสวรรค์ไทดัลบอลดากอนนะครับให้มาสองใบ แล้วก็จะเป็นตัวเริ่มนะครับที่มีความสามารถเป็นเทอละหนึ่งครั้งนะครับนักเรียนทหารใหม่อันเดรนะครับหนึ่งใบตัวเริ่มวางไว้นี่นะครับ แล้วก็เป็นตัวตีหมื่นสองติด G Break นะครับ Battle Siren โดเล่เอ้ย โลเด้นะฮะ ไปพูดสลับกันทั้งนั้นนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Hydro Hammer Sailor นะครับสองใบ ต่อไปก็จะเป็นเกรดสามอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือไททันแห่งหมัดลำแสงนะครับแค่นี้นะฮะชื่อแค่นี้เลย ต่อไปก็จะเป็นตัวตีมือเอ้ยตัวตี แปดพัน นะฮะตัวยืน แปดพัน เค พี Rider Polo นะครับ สี่ใบ แล้วก็ตัวตีหมื่นติด G Break นะครับ เร็วกัน Assault นะครับ สี่ใบเหมือนกัน แล้วก็ตัวตีหมื่นเออตัวยืนหมื่นไม่ใช่ตัวตีหมื่นตัวยืนหมื่นนะครับ เค พี Rider Denis นะครับ สี่ใบเหมือนเดิมนะฮะพวกนี้ต้องให้สี่อยู่แล้วแหละ แล้วก็ตัวอ่าการแห่ตีตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ไมสตาทูเปอร์นะครับ สามใบ โอ้รู้สึกว่าจะลิ้นเริ่มพันอีกแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ กันไดเวอร์ดาโกคิด ก็จะเป็นตัว boost หมื่นติด G Break นะครับ แล้วก็ พี จี นะครับ Battle Siren ไฟด้านะครับ สองใบ แล้วก็เป็นอ่าตัวเสริมนะฮะมาตรฐานของชุด ที ดี นั่นก็คือ อ่า Battery Boom Dragon นะครับสองใบ นี่ แล้วก็ตัว boost นะฮะ ตัวรับ boost ไม่ใช่ตัว boost Magnum Assault นะครับ ทั้งหมดสองใบ แล้วก็จะเริ่มเป็นเกรดศูนย์แล้วนะฮะเกรดศูนย์ตัวนี้นะครับเป็น stand นั่นก็คือ ทหารเรือ นักเรียนทหารเรืออาเลคิบออาเลคิบอสนะครับ แล้วก็ stand อีกหนึ่งหนึ่งแบบนะครับ ทหารม้าผู้มีสายผู้มีสายตาเฉียบแหลมนะฮะ แล้วก็เป็นฮิลนะครับ Battle Siren แคโรลิน่านะครับสี่ใบ แล้วก็เป็นคลินะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยโอเคเห็นอยู่ คลินะครับบับเบิลบาซูก้า อ่าดักดับเบิลบาซูก้าบะทุย บับเบิลบาซูก้าดาโกคิดนะฮะมันบับเบิลหรือมันจะดับเบิลก็ไม่รู้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นอันสุดท้ายนะเป็น draw trigger นะครับ Rainbow Sniper นะครับ อ่า